สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอุดหนุนป้าละไมไก่ย่างครับ มาดูข้าวเหนียว10 บาทของป้าละไมจะให้ผมเยอะขนาดไหนนะครับ มาชมนะครับคุณพี่น้องประชดนะครับนี่อันนี้อันนี้อันนี้ด้วย
ก็เป็นยูทูบเบอร์ ก็เป็นยูทูบเบอร์ก็จะสอนป้าไมอยู่ป้าไมกำลังจะทำอยู่เนี่ย
แหม
ก่อนที่เขาจะออกต้องเอาให้ได้
แหมเขาไม่ให้ผมออกจ้อย
สมน้ำหน้า
มาดูครับตัวนี้กำลังย่างอยู่นะครับ เขาเซ็นอยู่แต่ว่าผมไม่มีเวลาไปเอาเอกสาร
โอ้โหครู
เพราะว่า
จะยังไงวะเนี่ย
เพราะอยู่คนเดียวไง ผมต้องเดินทางไปปัตตานีผมได้
ไก่จ๋าว่า
เออมันก็
เมื่อวานหนูแกงขนุน
โอ้โหครับพี่น้องแซ่บ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
จะตักมาให้ป้าละไมป้าละไมจะเอาไหม
กิน
ๆพี่น้องเลย หอนๆเลยนะ
เมื่อวานกำลังจะไปขโมยบ้านเขามาให้คุณนายเหมือนกันแหละ
ไปขโมย
เห็นอยู่ ป้าละไมเห็นอยู่เดี๋ยวนะป้าละไมเห็นตรงไหน
แซ่บๆเลยพี่น้องเลย แต่ว่าสั่งแล้วนะครับ
ไม่ต้องไปไกลนี่ไง
เนี่ยบ้านเขาเนี่ย ขนุนเขาอร่อยนุ่ม
เหรอ
แกงแป๊บเดียวเมื่อวานหนูแกงตอน
ห้องริมใช่ไหม
ใช่
ริมนู่น แยงผู้พันฉันเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อริมนี่บ้านผู้พันบูใช่ไหม
บ้าน
หมอมากให้ทอนตังค์ด้วยนี่ครับดูครับดูทอนตังค์นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ขอให้ปรมัย
ขอบคุณคุณนายแกง
ร่ำรวยเฮงๆครับ
ขอบคุณค่ะเช่นเดียวกัน
รวยๆเฮงๆไม่เอาถึง3 นาทีหรอกเพราะว่าของเหลือน้อยเกินขี้เกียจถ่าย
อย่าถ่ายเลยเมื่อกี้ก็ไม่มาถ่ายตอนมันๆอ่ะ
ตอนมันเยอะๆอะนะ เด้อพี่น้องเด้อ
สนุกมากเลยวันนี้ขายของโอ้โห
หมดเลยนะครับทหารใหม่เข้าด้วยนะครับ วันนี้ขายดีนะครับ
ฝึกนะ
ครับเขาตื่นแต่เช้านะเขาต้องรีบมากินนะ
ใช้สองเตาแล้วตอนเนี้ย
โอเคใช้สองเตาแล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิป
จ้าจ้าจ้า
อุดหนุนป้าละไมไก่ย่าง ที่ค่ายอดิศรไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ